ติเหตุรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยเบรกขัดข้องแล้วกลายเป็นว่าพยายามที่จะหักหลบกลัวจะเกิดอุบัติเหตุแต่หักหลบเข้าข้างทางงานนี้เป็ดกระจายเป็น10กว่าตัวเลยนะเป็ดนี่คือเป็ดย่างนะคุณผู้ชมนะไม่ใช่เป็ดกาบๆนะเป็ดย่างแต่ข้าวของในร้านเนี่ยโอ้โห แตกกระจายเสียหายไปหมดเลยคุณผู้ชมร้านนี้ร้านขายเป็ดย่างอยู่ในตลาดเอกชนแถวๆวัชรพลกรุงเทพนี่แหละแล้วรถยนต์คันสีดำนะทะเบียนสุรินทร์ค่ะพุ่งเกยไปบนทางเท้าไปชนตู้ที่เขาแขวนอาหารแขวนเป็ดห้อยอยู่เนี่ยโอ้น้องกายดูสิสภาพกระจายเลยเป็ดย่างเป็ดพะโล้กว่า10ตัวตัวละ560บาทหล่นไปเต็มพื้นเลยส่วนรถยนต์นี่กันชนข้างหน้าก็พังยับเยินนะทีนี้พอพนักงานได้สติเขารีบวิ่งไปปิดแก๊สนะเขากลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดปุ้มตั้มอะไรขึ้นมาป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายซ้ำก็เคราะห์ดีนะคะไม่มีใครเป็นอะไรแต่ว่ามีพนักงานที่ร้านเนี่ยถูกน้ำร้อนลวกเจ็บไปคนหนึ่งส่วนคนขับรถเก๋งคันสีดำถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะพนักงานที่ร้านเป็ดย่างบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยตกใจมากไม่เคยมีเลยนะที่เสยเกยมาถึงร้านเข้ามาถึงในร้านแบบนี้อุบัติเหตุแบบนี้ไม่เคยเจอมาก่อนค่ะ
ได้ยินเสียงแล้วก็มองมาก็ชวนเข้ามาแล้วเนี่ย
คือตอนเกิดเหตุนั่งอยู่ไม่ทันสังเกต
ใช่ค่ะ
มันเสียงดังขนาดไหน
เสียงดังเสียงดังมากค่ะ
โครมมาเลยใช่ไหม
เสียงใช่เสียงรัวด้วย
แล้วพอชนเสร็จพวกเราทำไง
แล้วก็ต่อแต่นั่นแหละผมมี แฟนน้ำร้อนลวกมา
อ๋อคนที่บาดเจ็บคือเป็นแฟนหนู
ใช่
แล้วตอนนั้นพอชนเสร็จวิ่งออกวิ่งหนีออกเลย
ใช่
ตำรวจบอกว่าคนขับรถเก๋งให้การว่าก่อนเกิดเหตุเขาขับรถลุยฝนครับช่วงนี้ฝนตกด้วยนะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็เขาอ้างว่ารู้สึกระบบเบรกไม่ทำงานเหมือนทำงานผิดปกติยังไงก็ไม่รู้ก็เลยเหมือนกับว่ากลัวว่ารถจะไปชนคนอื่นเขาไปชนรถคันข้างหน้าเอาอย่างนี้ละกันหักหลบเข้าข้างทาง
โอ้ยทำไม
เข้าร้านเป็ดเลยนี่นะครับ
เข้าไปโอ้โหเข้าไปขนาดนี้เลย
เสียหาย เนี่ยนะด้วยความแรงของรถพอหักหลบปุ๊บเนี่ยกะว่าจะนะลดความรุนแรงถ้าเกิดอุบัติเหตุแต่กลายเป็นว่าเนี่ยไปชนร้านเขาข้าวของเขาเสียหายหมดเลยครับ
แล้วเบื้องต้นนะมีข้อมูลว่ารถยนต์คันสีดำนะคุณผู้ชมไม่มีประกันภัยด้วยแล้วนอกจากรถเสียหายแล้วร้านเป็ดย่างเสียหายตีไปเนี่ยเขาบอกว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 200,000 บาทนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ